สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะขึ้นงานที่ 14 นะคะ นักเรียนเราจะขึ้นงานที่ 14 เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความยาวรอบรูปนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมเป็นยังไง สังเกตนะคะนักเรียนเราได้เรียนผ่านไปแล้วในเรื่องของชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมีกี่ชนิดนะคะ จำได้ไหมคะ มี 6 ชนิดนั่นเองใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านยาวเท่ากันแล้วก็เป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามกันนะคะจะขนานกันอยู่2คู่ แล้วก็มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก แต่ด้านที่อยู่ติดกันจะมีความยาวไม่เท่ากันนะคะ นั่นคือด้านใดด้านหนึ่ง เขาจะมีความยาวกว่า นะคะ ต่อไป สี่เหลี่ยมด้าน ขนานคืออะไร คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเอียง นะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเอียงนั่นเอง สี่เหลี่ยมอะไรอีก สี่เหลี่ยมคางหมู เป็นยังไงคะ สี่เหลี่ยมคางหมู มีคู่ขนานเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ มีขนานกันเพียงหนึ่งคู่เท่านั้น แล้วก็ สุดท้ายเลยคือสี่เหลี่ยม รูปว่าวนะคะ นักเรียนรูปว่าว เป็นยังไงคะ ด้านที่อยู่ติดกันจะมีความยาวเท่ากันนะคะ ด้านที่อยู่ติดกันจะมีความยาวเท่ากัน แล้วก็มุมที่อยู่ตรงข้ามกันก็จะมีขนาดเท่ากัน1คู่นะคะ ต่อไปเรามาดูความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมคืออะไร คือการที่เอาความยาวของด้านนี้ มาบวกกับด้านนี้ มาบวกกับด้านนี้ มาบวกกับด้านนี้นะคะ เขาให้มาแล้วเด็กๆก็มาบวกกันธรรมดาเลยนะคะ บวกกันธรรมดาเลย บวกเป็นไหมคะ บวกทศนิยม ตัวนี้4บวก2เป็น6ใช่ไหมคะ6แล้วอะไร เวลาตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ ตั้งจุดให้ตรงกันอย่าลืมนะคะ ตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันแล้วบวกกัน8บวก5เป็น13ทด1ต่อไป6 7 8 8บวก3เป็น11เป็น12สังเกตนะคะ จุดจะอยู่ตรงกันเลย ก็จะได้เป็น 12.3 ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยม รูปนี้จะมีความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปคือข้างนอกนะคะ นักเรียนคือข้างนอก คือข้างนอกเท่านั้น นั่นคือ 12.3 เซนติเมตร ใส่หน่วยให้เรียบร้อย ต่อไปลองมาดู ต่อไปลองมาดูข้อด้านบนค่ะ ด้านบนใครรู้บ้าง ใครจำได้บ้างว่าคือสี่เหลี่ยมอะไรคะ ชนิดไหนเอ่ย มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ แบบเอียง ดังนั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเอียงก็คือสี่เหลี่ยมด้าน ขนานนั่นเองสี่เหลี่ยมด้านขนานมุมตรงข้ามกัน สังเกตสัญลักษณ์มุมตรงข้ามกันขนานกันเราใส่ขีดได้นะคะ มุมตรงข้ามกันขนานกันเราใส่ขีดได้ ขนานกันแล้วก็เป็นยังไงมีความยาวเท่ากันอีกนะคะ มีความยาวเท่ากันอีก การที่เราจะหาความยาวรอบรูปนั่นคือต้อง เอาอะไรคะ ความยาวด้านนี้ มาบวกกับความยาวด้านนี้ มาบวกกับความยาวด้านนี้ แล้วก็มาบวกกับความยาวด้านนี้นั่นเอง ดังนั้นก็เอามาบวกกันทั้ง4ด้านเลย บวกกันง่ายๆ 5บวก5เป็น10 3บวก3เป็น6 รวมกันเป็น16นะคะ หรือนักเรียนจะเขียนเป็น2คูณ5ก็ได้ เพราะอะไรคะ เพราะ5เนี่ยมีอยู่2ครั้ง แล้วก็3ก็มีอยู่2ครั้งแล้วค่อยจับมาบวกกันได้คำตอบเท่ากันคือ16ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ16เซนติเมตรนั่นเอง สังเกตหน่วยเซนติเมตร หน่วยเซนติเมตรนะคะ ใส่หน่วยให้เรียบร้อยด้วย ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากด้วย เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส การที่เราจะหาความยาวรอบรูป เราก็ต้องนำด้านนี้มาบวกกับด้านนี้ ข้างนอกนะลูก มาบวกกับด้านนี้ แล้วก็มาบวกกับด้านนี้ ทั้งหมด4ด้าน 3.5 บวกกัน4ครั้ง หรือว่าเอาไปคูณก็ได้นะคะ4คูณ 3.5 เรียนมาแล้วค่ะนักเรียนการคูณ เราคูณแบบเป็น 35คูณ4ได้ แล้วค่อยเติมจุด 5 4 20 ทด2 ต่อไป 4 32 14 3.5 ทศนิยม1ตำแหน่งใส่กลายเป็น 14 เท่ากัน เห็นไหมคะ ดังนั้นข้อนี้สรุปว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ มีความยาวรอบรูป 14 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กำหนดมาให้นักเรียน ขีดออก ขีดออก เขาไม่ได้กำหนดมาให้นักเรียน แต่นักเรียนจะต้องรู้ไหมคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันคือด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน ให้มาแค่ด้านเดียว ให้หาความยาวรอบรูป นักเรียนก็ต้องรู้ว่าด้านนี้ก็ต้อง 3.5 เหมือนกัน ด้านนี้ก็ต้อง 3.5 เหมือนกัน ด้านนี้ก็ต้อง 3.5 เหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้านทุกด้านเขามีความยาวเท่ากัน เด็กๆต้องรู้ได้เองเลยนะคะ โอเค เห็นไหมคะ สรุปแล้วว่าการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม คือการที่ คืออะไรคะ คือผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านในรูปสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ บวกกันง่ายๆ เด็กๆ บวกกันง่ายๆ เว้นแต่ว่าเด็กๆจะบวกถูกไหมนะคะ นี้เป็นพื้นที่ สมมุติว่าคุณครูยกตัวอย่าง คุณครูยกตัวอย่าง รูปไหนดี รูปสี่เหลี่ยม อันนี้คือสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สังเกตนะคะ สังเกตนะคะ ด้านตรงข้ามขนานกัน และก็มีความยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกันและมีความยาวเท่ากัน แล้วก็อะไร ด้านที่อยู่ติดกันเขามีความยาวไม่เท่ากัน แบบนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนอะไรคะ ผืนผ้าใช่ไหม เนี่ยเป็นมุมฉากด้วย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สมมุติว่าคุณครูกำหนดตรงนี้เป็น3เซนติเมตร ตรงนี้เป็น2เซนติเมตรนะคะ ให้นักเรียนหาความยาวรอบรูป เด็กๆหาความยาวรอบรูปให้คุณครูหน่อย ทำได้ไหมคะ หาความยาวรอบรูป การหาความยาวรอบรูปคือต้องเอาความยาวของทุกด้านมาทำอะไรกัน บวกกันทุกด้านนะคะ มีกี่ด้านต้องบวกทุกด้าน ดังนั้นตรงนี้3เซนติเมตร เด็กๆต้องรู้ได้เองเลยว่าตรงนี้ก็ต้องมีความยาวเป็นเท่าไหร่ 3เซนติเมตรเหมือนกันใช่ไหมคะ เขาไม่เขียน ตรงนี้เด็กๆก็ต้องรู้ได้เองเลยว่ามีความยาว2เซนติเมตรเหมือนกัน แต่เขาไม่เขียนนะคะ การหาความยาวรอบรูปหนูก็เอา3บวก3แล้วก็2บวก2ได้คำตอบเลยนะคะ นั่นคือ10เซนติเมตรนั่นเอง หรือบางคนอยากจะเอา2คูณ3แล้วก็บวกกับอะไรคะ2คูณ2มีค่าเท่ากันได้10เซนติเมตรเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูว่าความยาวของด้านไหนมีค่าเท่ากัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่เขียนให้เด็กๆดูนะคะ ต่อไปลองดูตัวไหนดี ลองมาดูตัวอย่าง สมมุติว่าเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรลูก สี่เหลี่ยมอะไรดีคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมรูปว่าว เป็นแบบนี้นะคะ จะไม่เป๊ะเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมรูปว่าวคืออะไรคะ ด้านที่อยู่ติดกันเนี่ยจะมีความยาวเท่ากัน ด้านนี้กับด้านนี้ก็จะมีความยาวเท่ากัน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเขียนให้นักเรียนว่าตรงนี้คือความยาว5เซนติเมตร นะคะ ความยาว5เซนติเมตร ตรงนี้นักเรียนก็ต้องรู้ได้เองเลยว่ามีความยาว5เซนติเมตรเหมือนกัน นะคะ ต่อไปตรงนี้ถ้าเกิดว่า3เซนติเมตร ตรงนี้นักเรียนก็ต้องรู้ได้เองเลยว่าอันนี้ก็3เซนติเมตรเหมือนกัน เสร็จแล้วหาความยาวรอบรูป จะต้องเอาด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้มาบวกกันทุกด้านเลยนะคะ ที่อยู่รอบสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้น งานที่14 อันนี้งานที่13ใช่ไหมคะ งานที่14คุณครูยังไม่ตั้งเลย งานที่14ของเรานั่นคืออะไรคะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย ใครดูแล้วบ้าง ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปสักครู่นะคะ ความยาวรอบรูปของเราจะอยู่ในหน้าที่143 143 นะคะ ให้หาความยาวรอบรูป โดยที่เขียนหน่วยลงไปด้วยนะคะ หน่วยเขาเป็นหน่วยเมตร หรือว่าหน่วยเซนติเมตร เขียนลงไปให้เรียบร้อย ทำเพียง1หน้าเท่านั้นนะคะ ลองดูตัวอย่าง เช่นข้อที่1 สังเกต นักเรียนสังเกตก่อน เขาเรียกว่ารูปอะไรเอ่ย ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ใช่ไหมคะ หาความยาวรอบรูปให้มาแค่ด้านเดียว นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าตรงนี้ก็คือ 4.5 เซนติเมตรเหมือนกัน อันนี้ก็คือ 4.5 อันนี้ก็คือ 4.5 เพราะฉะนั้นหาความยาวรอบรูปจะต้องนำ ด้านนี้ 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 แล้วก็ด้านนี้มาบวกกันทั้ง4ด้านเลย นั่นคืออะไรคะ 4.5 บวก 4.5 บวก 4.5 บวก 4.5 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4ครึ่งบวก 4ครึ่งก็เป็นเท่าไหร่ 4บวก 4 เป็น 8 แล้วก็ครึ่งหนึ่งบวกครึ่งหนึ่งรวมกันเป็น 1 ก็เป็น 9อันนี้ก็เป็น 9 9บวก 9 เป็น 18 ใส่หน่วยด้วยนะคะ เซนติเมตร หรือบางคนอยากจะเอาอะไรคะ เอา 4 ไปคูณกับ 4.5 เลย เหมือนเดิมวิธีการคูณทศนิยมเรียนมาแล้วนะคะ เอา 45 คูณ 4 แล้วค่อยใส่จุดทศนิยม 1 ตำแหน่งทีหลังมีคำตอบเท่ากันนะคะ ดังนั้นข้อที่1เนี่ยยกตัวอย่างและตอบ 18 หน่วยเป็น เซนติเมตร เขียนหน่วยให้คุณครูด้วยนะคะ แต่ว่าข้อนี้เป็นเมตรใช่ไหมเนี่ยก็ต้องเติมหน่วยเป็นเมตร เนี่ยข้อนี้เซนก็ต้องทำเป็นเซนติเมตร เขียนหน่วยให้เรียบร้อย ต่อไปมาดูข้ออื่นๆบ้าง ข้ออื่นๆ เช่นข้อที่2นะคะ ข้อที่2 ด้านนี้เขาบอกมาคือ9เซนติเมตร ดังนั้นนักเรียนก็ต้องรู้ด้านนี้เลยเองว่าเท่าไหร่9เซนติเมตรเหมือนกัน ด้านนี้บอกว่า 2.5 เซนติเมตร นี่มีความยาวเท่ากัน อันนี้ก็ต้องเป็น 2.5 ถูกไหมคะ ทีนี้ความยาวรอบรูปหนูต้องเอาด้านนี้กับด้านนี้กับด้านนี้กับด้านนี้มาทำอะไรกันทั้งหมด มาบวกกันทั้งหมดนะคะ มาบวกกันทั้งหมด อันนี้เหมือนกัน ด้านนี้ต้องมาบวกกับด้านนี้ ต้องมาบวกกับด้านนี้ ต้องมาบวกกับด้านนี้ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ เด็กๆอย่าเอาตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกันเฉยๆ ต้องบวกทุกด้านนะคะ ด้านนี้เหมือนกัน ข้อที่5 ด้านนี้เขาให้มาแล้วคือ6 เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้ด้านนี้เองเลยว่ามีความยาวเท่ากัน ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น6เซนติเมตรเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อน ต่อไป ใครรู้บ้าง ตรงนี้คือทำยังไงเราถึงจะรู้ข้างล่างนี้คะ เด็กๆ ทำยังไงเราถึงจะรู้คะ ขีดไว้ ทำยังไงเราถึงจะรู้ ข้างล่างนี้มีความยาวเท่าไหร่สีเหลืองๆนี้มันคืออะไรลูก มันคือ2บวกกับ5แล้วก็บวกกับ2ใช่ไหมคะ บวกกันเท่าไหร่2บวก5บวก2เป็น9เซนติเมตร เราได้ความยาวตรงนี้มาแล้ว ได้ครบหรือยัง ครบหรือยังคะ ความยาว ด้านนี้รู้แล้ว6ด้านนี้คือ2ด้านนี้คือ4ด้านนี้คือ5ด้านนี้คือ4ด้านนี้คือ2ได้ครบทุกด้านแล้ว ทีนี้เด็กๆจะต้องเอาความยาวในแต่ละด้านมาบวกกันทั้งหมดเลย เนี่ย บวกกันทั้งหมดเลยค่ะ 6 1ตัว 2 1ตัว 4 4 2 6 แล้วก็9มีเลข5ด้วยเนี่ย เด็กๆจะต้องนำตัวเลขมาบวกกันทั้งหมดเลย เขาถึงจะเรียกว่าความยาวรอบรูปนะคะ เพราะว่าความยาวรอบรูปคือผลบวกของความยาวในแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โอเค ทำทั้ง6ข้อนี้แล้วก็ส่งเข้าไปในอัลบั้ม สร้างอัลบั้มนะคะ ในแชทส่วนตัวของคุณครู เด็กๆที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะ ห้อง2และห้อง3มีเยอะเลย คุณครูถือว่าตามแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้ส่งงาน ไม่มีคะแนนนะคะ ก็จำเป็นจะต้องซ้ำชั้นนะคะ จะต้องอยู่ป.5 อีก เพราะคุณครูก็ไม่รู้ว่าจะหาคะแนนมาจากที่ไหนให้นักเรียนนะคะ โอเค ตามนี้ค่ะ อย่าลืมเขียนหน่วยด้วยนะคะ ย้ำแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ